พี่น้องจะให้รู้จักอะไรพี่น้อง พี่น้องอาจรู้จักแต่ป้าโมกไม่รู้จักเลย เพิ่งจะรู้จักพี่น้องนี่ เห็นยัง รู้จักไหมคะรู้จักไหม ป้าโมกไม่รู้จักเลยไม่เคยสนใจเลยเพราะว่าไม่กินโกโก้ไง เขาเรียกว่าไม่กินโกโก้อ่ะก็เลยไม่ทราบว่ามันเป็นยังไงเนี่ยลูกโกโก้พี่น้อง เป็นลูกเขาอ่ะนะ นะไปเดินตลาดนัดไหมพี่น้อง ไปเดินตลาดมาเขาเรียกตลาดนัดอ่ะคนดอยเข้ามาขายพี่น้อง เออ ป้าโมกก็ซื้อมาเดินถามว่ากินยังไงเขาบอกกินตรงมันมันจะมีเยื่อที่ติดเมล็ดมันใช่ไหม แล้วก็เอาเมล็ดมันอะเอามาตำเขาเรียกไปเอาเอาไปตำเลยไปกินยังไงนะเดี๋ยวจะดูอีกทีนะพี่น้อง ก็เดี๋ยวจะเขาเรียกก็เดี๋ยวป้าโมกจะผ่าให้ดูอีกทีนะว่าเขาเป็นยังไงเนาะก็เดี๋ยวจะผ่าหัวเล็กก่อนก็แล้วกันนะพี่น้อง ไม่เคยกินเลยพี่น้องไม่เคยสนใจมาก่อนเลยไง ไม่เคยสนใจมาก่อนเลยเนี่ยว่าเป็นลูกโกโก้อะ เออไม่เคยรู้มาก่อนเลยป้าโมกจะผ่าให้ดูนะ เตี้ยหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะเห็นมีดเนาะเดี๋ยวจะเห็นมีดเดี๋ยวจะเห็นของมีคมพี่น้อง เดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวเป็นดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างพี่น้อง เดี๋ยวดูก่อนนะเขาบอกมันเป็นเมล็ดอะพี่น้องมันเยื่อติดตรงเมล็ดอะถ้ากินก็กินตรงเยื่อที่ติดเมล็ดอะ เขาว่าอย่างนั้นนะเขาว่าอย่างนั้นเราก็ไม่เคยอะพี่น้อง เดี๋ยวดูอีกทีนะว่าเป็นยังไงบ้างนะป้าโมกดูอีกทีนะ เขาซื้อมาพี่น้องเขาบอกว่ากินตรง โอ้จะลำบากเหลือเกินเนาะ เจ้าออกลำบากพี่น้องเออ เออเนาะ เออมันกรอบกรอบไปพี่น้อง ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <laughs> เออเดี๋ยวกัน อยู่กับมีดด้วยเนาะไม่ถนัดเลยพี่น้องเฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บเดี๋ยวให้ดูพี่น้องเดี๋ยวให้แป๊บนึงให้ดูไม่เสียเวลาหรอกแป๊บเดียว ได้แล้วได้แล้วไม่เสียเวลา โอ้ย อ๋อเป็นขาวๆพี่น้อง นี่จะเป็นแบบนี้ข้างในเหมือนกันเห็นไหม เออ เอามือหยิบหน่อยพี่น้องมือหยิบหน่อยนะ เขาบอกกินตรงนี้แล้วก็เอาเมล็ดไป มาเลยเอาเมล็ดไปตำ อืม ก็ มีรสหน่อยๆพี่น้องก็หวานหวาน ปลาแรมปลาแรมอ่ะ หวานหวานพี่น้อง เออ ก็เดี๋ยวให้ดูเท่านี้ก่อนนะว่าเสร็จยังไงถ้าเกิดตำเสร็จยังไงอะไรเสร็จยังไงเดี๋ยวป้ามุกจะให้ดูอีกทีนะว่าเม็ดเขาเป็นยังไงนะคะให้ดูเท่านี้ก่อนนะคะ ลูกโกโก้หรือผลโกโก้พี่น้องเออสุดยอดเลยสุดยอดเลยนะคะ เจ้ามาดูในเจ้านี่ เมล็ดหรือเม็ดโกโก้พี่น้อง <laughs> แกะมาแล้วแกะมาแล้วก็คืออย่างนี้พี่น้อง แกะมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูว่าจะกินเสร็จแล้วจะเอาเม็ดในไว้ไปคั่วก่อนพี่น้อง เม็ดในเป็นของโกโก้เม็ดมันจะเป็นสีดำไหมครับพี่น้อง นะ เมล็ดโกโก้พี่น้องนะชวนกินนะคะเมล็ดโกโก้เด้อเมล็ดโกโก้ค่ะเดี๋ยวกินเสร็จแล้วไม่รู้ว่า จะเอาเม็ดเก็บไว้หรือเปล่าเดี๋ยวคอยดูทีนะถ้าเก็บไว้เดี๋ยวถ้าเกิดถ้าเกิดเอาไปคั่วเสร็จแล้วก็จะทำคลิปให้ดูนะ ถ้าทำได้นะถ้าทำได้ โอเคชวนกันนะคะชวนกินนะคะ เมล็ดเอ้ยเขาเรียกว่าเม็ดโกโก้พี่น้องโกโก้นะโกโก้